เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคคธีโรในธรรมจักรภูผา ธรรมจักรภูผาวันนี้ เป็นวัน ที่ต้องระลึกถึงกัน รำลึกถึงเรื่องราวเก่าๆ กว่าจะมาเป็นพระธาตุจอมผาวัดป่าภูผาสูง มีสิ่งหนึ่งที่ เราทั้งหลายจำกันไม่ลืมคือ การสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้า ในปีพุทธศักราช 2554 ปีนั้นหลังจากองค์พระแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ละสังขาร ในวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 ต่อจากนั้นในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2554 เป็นวัน พระราชทานเพลิงศพของท่านแล้ว ตกมาในเดือนเมษายน วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2554 เป็นวันที่อาตมาพระมหาธินาถ นำบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้า 8 เมษายน 2554 และมาสำเร็จ ฉลองเอาวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 นับมาถึงวันนี้ก็ 10 ปีแล้ว 10 ปีเต็มทศวรรษของการสร้างถนน บูชาพระพุทธเจ้า เป็นสายทางแห่งธรรม เป็นถนนที่พ้นโลก ถนนในโลกนี้ก็ไปเพียงโลกเท่านั้น แต่ถนนคือมรรคาของธรรมนี้ นำไปสู่ทางพ้นโลก อันเป็นถนนมาจากทานศีลภาวนา นี่ก็ครบ 10 ปีแล้วนะ ในการสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้าหรือว่า Buddha Road เราก็ไปสมโภชฉลองกันอยู่ที่บริเวณ ปลายทางของธรรม ปลายทางของธรรมก็คือบริเวณน้ำตกวัดภูแก้ว เพราะเราเริ่มเทถนนจากวัดป่าภูผาสูงลงไปเรื่อยๆ ซึ่งงบประมาณ 28 ล้านบาท อาตมาก็เทศไป แสดงธรรมไปเทถนนไป ได้เงินเท่าไหร่ก็ทุ่มใส่เท่านั้นเทไปเท่านั้น จนถนนนั้นสำเร็จ ร่วมกับบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย วันนี้มารำลึกกัน ถึงสายทางแห่งธรรม ถึง Buddha Road ถนนบูชาพระพุทธเจ้า จึงกลายมาเป็นวัดป่าภูผาสูงที่มาได้ง่าย จึงกลายมาเป็นพระธาตุจอมผาที่ทุกท่านมากราบได้สะดวก จึงกลายเป็นสายทางที่พุ่งขึ้นมาบน ยอดภูเขาจนสุดหน้าผา Buddha Road ถนนบูชาพระพุทธเจ้า ลึกซึ้งจริงๆญาติโยมทั้งหลาย อาตมาพาสร้างพาทำ จนสำเร็จ และบรรดาลูกศิษย์ลูกหาในวันนั้นกว่า10 ปี ก็มีอายุเยอะขึ้น และได้สร้างคุณงามความดีกับอาตมา หลายอย่าง ทำถนนเทถนนตั้งโรงทานบริจาคเงิน ในวันนั้นทำให้ลูกศิษย์ลูกหาฮึกเหิมมีกำลังใจ และมีความพร้อมที่จะสร้างบารมีร่วมกับอาตมาพระมหาธินาถ ทุกคนไม่เหนื่อยเลย ทุกคนบากบั่นมุ่งมั่น ตั้งใจกัน จนถนนสายนั้นสำเร็จ 25 ธันวาคม ปี 54 เป็นวันที่เรา ฉลองชัย <coughs> ในความสำเร็จในการ สร้างถนน Buddha Road ถนนบูชาพระพุทธเจ้า 10 กิโลเมตร จาก กิโลหนึ่งเสาอโศกหน้าพระธาตุจอมผา มุ่งตรงไปยังบ้านวัดภูแก้วน้ำตกวัดภูแก้ว ซึ่งเป็นปลายทาง จนสำเร็จและก็สมโภชฉลองกันที่นั่น ผู้คนมากันเป็นเรือนหมื่น ในการมาร่วมแสดงความดีใจ ที่เราสร้างถนนจนสำเร็จ คนกำปั่นบ้านแท่น ก็ได้มาร้องเพลงโคราชสดๆที่นั่น ทำให้ทุกคนมีความสุขและพระเจ้าพระสงฆ์ ก็ได้สวดชยันโตกันที่นั่นจังหันกันที่นั่น กว่าจะสำเร็จก็ใช้เวลา หลายเดือนทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เป็นระยะเวลา9 เดือนทีเดียว ที่สร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้าจากแรงศรัทธาของพี่น้อง ทุกๆคนพ่อแก่แม่เฒ่า ทุกๆท่าน วันนี้ก็ต้องรำลึกถึง เรื่องราวอันแสนสุดวิเศษในวันนั้น ทศวรรษแล้ว10 ปีแล้ว ความทรงจำและความดีงามเหล่านั้น ได้ผ่านกาลเวลาและนำผู้คนมากราบพระธาตุจอมผา จำนวนหลายแสนหรืออาจจะถึงล้านคนแล้ว เป็นล้านล้านคน10 ปีหลายล้านคนด้วย ที่ได้มากราบพระธาตุจอมผาจนกระทั่งได้สมโภช พระธาตุจอมผา ก็คือวันพรุ่งนี้ 26 ธันวาถึง 9 มกรา เราก็ได้สมโภชพระธาตุจอมผา <coughs> ปี 61 ถึง 62 ปีศักราช 2561 ถึง 2562 26 ธันวา 61 ถึง 20 ถึง 9 มกราคม 62 ก็ถือว่า <coughs> เราได้ทำความดีกันอย่างมากทีเดียว และต่อมา 26 ธันวา 62 <coughs> มาถึง 9 มกราคม 63 เราก็ได้ปฏิบัติธรรมบูชาพระธาตุจอมผาเป็นปีที่2และปีนี้ 26 ธันวา 63 ถึง 9 มกราคม 64 <coughs> เป็นปีที่ 3 <coughs> เราก็ยังจัดบูชาพระธาตุจอมผาเช่นเคย โดยถือเอาวันต่อจากวัน รำลึกถึงถนนบูชาพระพุทธเจ้าหรือว่า Buddha Road มันมีเรื่องราวอย่างนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ กว่าจะมาเป็นวัดป่าภูผาสูง นั่นก็คือเริ่มต้นที่ ถนนบูชาพระพุทธเจ้าที่จะมีพระธาตุจอมผาได้ แต่สำหรับวัดป่าภูผาสูงนั้นเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่กว่าจะมาเป็นพระธาตุจอมผานั้น กว่าจะมาเป็นป่าใหญ่วัดเล็กในป่าใหญ่ วัดน้อยๆในป่าใหญ่ วัดน้อยๆอยู่ริมหน้าผา ก็มาจาก แรงศรัทธา ที่ท่านทั้งหลายร่วมสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้ามา อาตมาเข้ามาอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ไล่เรื่อยมาเรื่อยๆนะ แต่ละปีแต่ละปีเราก็สรรสร้างคุณงามความดีเรื่อยมา และปี 54 นั่นแหละเป็นปีวางศิลาฤกษ์ ทั้งสร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้า ทั้งตั้งเสาอโศก ทั้งวางศิลาฤกษ์สร้าง พระธาตุจอมผาด้วย ในปี 54 นั้นรู้สึกว่าเป็นปีที่ เราทำงานใหญ่กันจริงๆในปีนั้น และเป็นปีการสูญเสียที่เราต้องสร้างอะไร เพื่อรำลึกถึงองค์พระแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเพราะท่านก็ละสังขารในปี 54 นั้นด้วย นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย 25 ธันวาคมจึงมีความสำคัญกับ อาตมาพระมหาธินาถกับบรรดาศิษยานุศิษย์ กับท่านทั้งหลายที่ได้มากราบพระธาตุจอมผา เพราะมีวันนั้นจึงมีวันนี้ ฉะนั้นเครื่องระลึกถึงอย่างนี้จึงต้องพูดถึงว่าถนนใดๆก็ไปเพียงแค่โลกนี้เท่านั้น แต่ถนนธรรมะคืออริยมรรคมีองค์8เป็นไปถึงการเดินทางไปสู่ความพ้นโลก เมื่อพ้นโลกเราก็ไม่ต้องไปใช้กล้องไปส่องดูดวงจันทร์ดวงดาว หรือว่าดู FO อะไรพวกนี้ เมื่อจิตพ้นโลกแล้วก็อาจเห็นทราบได้หมด ก็สิ้นความสงสัย ไม่ใช่แสงอะไรแวบๆก็มาสงสัยกัน แต่ถนนพ้นโลก คือญาณวิทยารู้ด้วยญาณนี้ เป็นการอย่างรู้อย่างทราบ ทั้งสามโลก อันนี้ถนน ที่พูดขึ้นมานี้เราพูดถึงถนนบนโลก <coughs> และจะส่งต่อ <coughs> ด้วยทาน ศีลภาวนา <coughs> ไปสู่ความพ้นโลก นี่แหละจึงต้องรำลึกกัน 25 ธันวาคม 2554 ถึงวันนี้ 25 ธันวาคม 2564 ก็ทศวรรษ 10 ปีพอดี และวันนี้ยังเป็นวันถือบวช วันโฮมบุญอีกด้วย ถือเอาวันที่ 25 นี่แหละ เป็นวันดีของอาตมาเพราะว่าเป็นวันที่เราสมโภช ถนนบูชาพระพุทธเจ้า และถือว่าเป็นวันที่เราบวชพระเพื่อปฏิบัติธรรมบูชาพระธาตุจอมผา แล้วก็เป็นวันที่โฮมบุญ ลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาปฏิบัติธรรมในวันนี้ ก็จะถือฤกษ์วันนี้เข้าวัด ถือฤกษ์วันนี้มาวัดกัน <laughs> มันเป็นฤกษ์ดีอะไรอย่างนี้แหละนะ มันเป็นอะไรที่ดีๆที่ต้องจดต้องจำ ที่ทำให้เรายิ้มได้บ้าง และภูมิใจได้บ้างไม่มากก็น้อย สำหรับศิษยานุศิษย์ที่เป็นสายแข็งนี้ เขาจะต้องซึ้งใจ เขาจะต้องภูมิใจ เขาจะต้องขึ้นมาบนถนนนั้นด้วยความ ภาคภูมิใจของเขา ที่เขาได้สร้างถนนให้มหาชนได้ใช้กัน ได้สร้างถนนให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ป่าอยู่ดงได้ใช้ถนนกัน และทำให้เด็กๆมีความสุขในการไปโรงเรียนกัน แล้วก็เป็นถนนที่บอกถึง แรงศรัทธาที่ว่ามนุษย์นี้ ถ้ามีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใส อาจทำอะไรได้อย่างยิ่งใหญ่ ไม่ใช่หยุดแค่นั้น ยังก้าวต่อไปอีกเพื่อความยิ่งใหญ่ในการสร้างบุญบารมี มีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมี สัจจะบารมีขันติบารมี เมตตาบารมี อธิษฐานบารมี อุเบกขาบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบารมีที่สรรสร้างคุณงามความดีกัน สัจจะบารมีหลายต่อหลายอย่างก็คือบารมี10 ทัศเรียกว่าทศบารมี เราได้ใช้ชีวิตของเรา ในการประกอบคุณงามความดีอยู่ไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะได้สร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นี่เป็นความภูมิใจของบรรดาศิษย์ โดยเฉพาะศิษย์สายแข็งที่แกร่ง หลายๆคนที่ เทปูนในวันนั้น ก็ได้ออกมาบวชในวันนี้ก็มีเหมือนกัน อย่างเช่น ครูบาเหี่ยวอย่างนี้ ก็เป็น ชายหนุ่มที่มาเทปูนในวันนั้นก็ได้มาออกบวชถึงวันนี้ ก็หลายๆคนที่ได้ร่วมสร้างบารมีมาตั้งแต่วันนั้น และได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส ได้บวชได้ปฏิบัติมาจนถึงวันนี้ ก็มีมากท่านไม่ใช่น้อยเลย หลายๆท่านที่ได้ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปจากหนุ่มขี้เหล้าเมายา กลายเป็นคนมีศีลมีธรรมเข้าวัด หลายท่านที่ไม่เคยเข้าวัด ก็กลายเป็นคนเข้าวัดฟังธรรม ตั้งแต่วันนั้นมา จะมีภาพปรากฏ ว่าคนนั้นเกี่ยวข้องกับพระอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ ร่วมสร้างกันมาแต่อ้อนแต่ออกเลยทีเดียว เรามีปรากฏการณ์แห่งความรำลึกกันจริงๆในพศนั้นปี2554ต้นปีเรามีความสูญเสียองค์หลวงตา แต่ปลายปีเราได้สร้างถนนบูชาพระพุทธเจ้าสำเร็จ เพื่อบูชาคุณของท่านด้วยบูชาคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ด้วย นั่นคือเรื่องราวที่ดีๆนะ ที่บอกถึงความรำลึกนึกถึง ถนนธรรมดาก็ไปเพียงโลกนี้เท่านั้น แต่ถนนทางธรรมนี้ ไปสู่ความพ้นโลก ไปสู่ความเหนือโลกเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่ นำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ผู้ที่เคียงหลังเคียงไหล่กับพระอาจารย์ร่วมสร้างมาจนสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็มีหลายต่อหลายท่าน ที่ร่วมกันทำมา จนสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ จนมาเป็นวัดป่าภูผาสูงที่หลายๆท่านรู้จัก พระธาตุจอมผาแต่ว่ากว่าจะเป็นพระธาตุจอมผานั้น ก็มาจากถนนสายธรรม ถนน Buddha Road เส้นนี้แหละ รำลึกกันนึกถึงกัน รำลึกถึงความดีที่สรรสร้างกัน เป็นทางสว่างของหัวใจของเราแล้วก็เป็นการเปิด มิติและมุมมองแห่งการสร้างบารมีของพวกเรากันเยอะทีเดียว นี่แหละญาติโยมทั้งหลายที่ความดีเหล่านี้ ที่เป็นความดีอันละเอียดละออที่เราได้สรรสร้าง และได้รำลึกนึกถึงก็มาเป็นความดีที่เรา ภูมิใจกัน 25 ธันวาคมก็เลยกลายเป็นวันบวชพระ ที่จะสมโภชพระธาตุจอมผาที่จะบูชาพระธาตุจอมผา แล้วก็ยังเป็นวันที่ เราได้สรรสร้างคุณงามความดี หลายอย่างหลายประการ ให้เราได้ตราตรึงและจดจำเอาไว้ และเป็นวันที่เราได้รำลึกนึกถึงกันมากมายทีเดียว ในการ สร้างคุณงามความดีกับถนนบูชาพระพุทธเจ้า นี่แหละได้พูดท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ แล้วก็ได้รำลึกกันแล้วก็ได้จดจำกัน ความดีเหล่านี้ก็คงจดจำกันชั่วลูกชั่วหลานกันทีเดียว และวันนี้มีพระไปบวช ก็บวช บูชาพระธาตุจอมผา ก็ใช้ถนนเส้นนี้แหละลงไปบวช และกลับขึ้นมาก็ใช้ถนนเส้นนี้เพื่อจะมุ่งตรงมายังพระธาตุจอมผาวัดป่าภูผาสูง และหลายๆท่านก็ใช้ถนนเส้นนี้ เพื่อจะขึ้นมาสร้างบารมีที่นี่กันได้โดยสะดวก หลายท่านยังเป็นสาวๆยังเป็นเด็กๆหนุ่มๆกันอยู่เลยในวันนั้น วันนี้อาจจะมีหัวงอกกันบ้างแล้วก็ได้นะ แต่ความดีที่เราระลึกถึงยังหนุ่มยังสาวกันอยู่เลยนะ ความดีนี้เป็นสิ่งที่นึกถึงแล้วก็ยังยิ้มได้กัน ความดีนี้ไม่แก่ไม่เฒ่ากันเลยนะ แต่ความระลึกถึงสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ก็ไม่แก่ไม่เฒ่าไปเลย แต่มันก็ไม่เสื่อมเลยนะมันก็ยังเป็น ถนนบูชาพระพุทธเจ้าที่เราคิดถึงที่เราได้สร้างและก็ภูมิใจเมื่อเราผ่านไป และมีเสาหลักกิโลที่เป็นเสาอโศก ที่ถนนเส้นนี้บ่งบอกว่าผู้สร้าง สร้างเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ผู้สร้างสร้างด้วยกำลังศรัทธาจริงๆสร้างด้วยหัวใจจริงๆทำด้วยจิตวิญญาณอันสะอาดบริสุทธิ์จริงๆพอแก่แม่เฒ่าหลายท่านหลายคนในวันนี้ผ่านมาเป็น10 ปี ก็คงแก่เฒ่ากันไปมากพอควรเหมือนกัน ในวันนั้นกับวันนี้เรี่ยวแรงก็คงตกลงเหมือนกัน แต่อย่างไรเสียคนเหล่านั้น ก็ยังไม่สูญหายจากเราไปแม้ตายแล้วก็ยังอยู่กับเรา หรือแม้อยู่ก็ยังอยู่กับเราเพื่อสร้างบารมีกันต่อไป ด้วยความเข้มข้นทีเดียวณวันนี้จาก Buddha Road จากพระธาตุจอมผาจนมาถึงมหาวิหารพุทธปรินิพพาน บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอย่าง ถวายแรงถวายงาน ยังใช้วิธีเดิมคือเอาเรี่ยวเอาแรงมาสร้างบารมี ร่วมกับอาตมาพระมหาธีรนาถอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว เป็นเพราะวันนั้นได้สั่งสมได้อบรมได้บ่มนิสัย แห่งการเสียสละเอาไว้มากเลยทีเดียว จึงทำให้วันนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายสร้างบารมีกันได้ง่าย ได้โดยสะดวก นี่แหละญาติโยมทั้งหลายวันนี้รำลึกถึง Buddha Road ถนนบูชาพระพุทธเจ้า และวันนี้ก็จะเป็นวันโฮมบุญ เพื่อจะปฏิบัติธรรม 26 ธันวาถึง 9 มกราคม และเป็นวันรำลึกถึงหลายสิ่งหลายอย่าง กับผู้คนเรื่องราวชีวิต กับสิ่งที่ผ่านมาและผ่านไป และก็เหตุกับผลของชีวิตของเราที่ คนคนหนึ่งได้ทำสิ่งที่ดีที่งามไม่ได้เพียงแต่พูดเท่านั้น พูดเนี่ยใครก็พูดได้ เป็นคำพูดที่พูดกันอยู่แล้วนะ แต่การกระทำและสิ่งที่จารึกบันทึกเอาไว้นี้ มันไม่เหมือนคำพูดหรอกมันเป็นสิ่งที่เห็นด้วยตาเรียกว่าทิฏฐธรรม เห็นกันด้วยตา ระดับสายตาที่เรามองเห็น และระดับสายตาที่เรามองเห็นก็ส่งต่อยอดไปถึงโลกุตตรธรรม เป็นระดับละเอียดที่เป็นความพ้นจากทุกข์จากกิเลส ทั้งหลายทั้งปวงนั้นด้วย อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ให้ได้อนุโมทนาบุญกัน และรำลึกถึง ทุกๆปีเราจะมี อะไรต่อมีอะไร ที่จะระลึกถึงถนนบูชาพระพุทธเจ้า แต่ปีนี้เราเพียงคำพูดแล้วก็ เจริญมนต์ในภาคเช้านี้ ก็คงจะเพียงพอต่อการ รำลึกถึงถนนบูชาพระพุทธเจ้ากัน นี่คือเรื่องราวดีๆในวันนี้ ที่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ได้อนุโมทนาบุญกัน และรำลึกถึงกันอย่าลืม ถนนบูชาพระพุทธเจ้า ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ผ่านมา แล้วก็ได้สร้างบุญบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกันมากมายหลายอย่างหลายประการ และก็ยังต่อยอดคุณงามความดีนั้นสูงยิ่งขึ้นไปอีก โดยมาสร้างพระธาตุจอมผา มาสร้างวัดป่าภูผาสูง มาสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน และปลีกย่อยออกไปยังได้สร้างเจดีย์หิน ที่ผาสามพังวัดผาสอง สร้างวัดผาเจ็ด ได้สร้างภูผานาบุญ หลายอย่างหลายที่ เราได้สรรสร้างคุณงามความดี โดยการเปิดถนนบูชาพระพุทธเจ้า เป็นใบเบิกทาง และเราก็ทำให้ชีวิตของเรากว้างขึ้น ในการสร้างบุญบารมีสรรสร้างคุณงามความดี ไม่คับแคบตีบตันอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ได้สรรสร้าง คุณงามความดีเอาไว้ และทุกท่านได้ระลึกถึงได้นึกถึงบุญบารมีอันนั้นญาติโยมทั้งหลาย ขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้ <coughs> อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโร <coughs> พร้อมกับธรรมะจากภูผา <coughs> สมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร